วันนี้เรามารีวิวการจัดส่งถังเก็บน้ำขนาด ห้าหมื่น ลิตรทรงตั้ง สอง ใบนะคะ ที่บริษัทกรุงเทพไอซ์จำกัดค่ะ เป็นโรงงานผลิตน้ำแข็งขนาดใหญ่นะคะ ก็คือลูกค้าต้องการถังสต็อกน้ำเพื่อจะไปผลิตน้ำแข็งที่โรงงานนะคะ เราจะทำงานฐานรากด้วย งานฐานรากตรงนี้เราก็ได้ทำการเคลียร์พื้นที่ แล้วก็ลงเสาเข็ม แล้วก็เทฐานที่มีความหนาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ มิลค่ะ คือตามแบบทางวิศวกรรมกำหนดเลย เมื่อเราจัดเตรียมงานฐานเรียบร้อยแล้ว เราก็นัดทางหน้างานว่าเราจะนำถังมาติดตั้ง ก็คือถังของเราขนาด ห้าหมื่น ลิตร สอง ใบเนี่ยมีราวกันตกมี walkway แล้วก็สามารถเดินข้ามที่อีกถังใบหนึ่งได้นะคะ ถังของเรามีฝา manhole ไว้สำหรับไปล้างทำความสะอาด service เมื่อเราติดตั้งถังเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีการยึดพุกเคมีที่ฐานถังทั้งสองใบเลยนะคะ เพื่อป้องกันถังเอ็นถังล้มค่ะ จากนั้นเมื่อเรายึดพุกเสร็จเรียบร้อย ทีมช่างก็จะมีการต่อท่อน้ำค่ะ จากบ่อน้ำบาดาลมายังที่ถังของเรานะคะ แล้วก็มีการเดินไฟ แล้วก็มีการติดตั้งปั๊มหอยโข่งจากถังของเราขนาด ห้าหมื่น ลิตร สองใบเนี่ยค่ะ ส่งไปที่โรงงานค่ะ ก็คือตอนนี้เราได้ทำการติดตั้งแล้วก็เดินระบบเรียบร้อยแล้ว ได้ส่งมอบให้กับทางลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ